สวัสดีครับ วันนี้ทาง Trading Hero นะครับก็จะมา เช็คสภาพความพร้อมนะครับของเซตนะครับก่อนที่จะทำการเทรด ในวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมของเซตกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเซตก็จะมีก็มีการสามารถกลับไปบวกได้ในช่วงเช้านะครับ ประมาณ เก้า จุดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็ มีการลงเรื่อยๆครับ ลงเรื่อยๆจนติดลบ วันนี้ก็ปิดไป ที่ลบ แปดจุดสามสี่ นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง นักลงทุนต่างชาติเจ้าเดิมครับ โดน โดนเทขายไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เทขายไปทั้งปีกับเกือบ สองแสน สองแสน กว่าล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เทขายกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เนื่องจาก สภาพปัจจัยของของไทยเองอะครับ ก็คือไม่มีปัจจัยสนับสนุนในเชิงบวกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี เรื่องปัจจัยเรื่องการเมืองมาด้วยนะครับ ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ ซึ่งต่างต่างชาติมองว่าอาจจะมีคลื่นใต้น้ำหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับการเมืองไทยนะครับ จึงทำให้ไม่กล้าลงทุนในช่วงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ในบางส่วนนะครับก็ ถ้าใครสนใจที่ยังจะลงทุนอยู่นะครับ ก็ เราอาจจะเป็น มองในหุ้นที่พื้นฐานดีหรือว่าเทคนิคดีนะครับ ซึ่ง ทางแอดนะครับจะ มาเช็คนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่สแกนแล้วก็เทคเทคนิคค่อนข้างดีแล้วก็ volume เข้านะครับ โอเค ของแอดนะครับจะใช้โปรแกรม InnoRadar นะครับในการสแกนหาหุ้น ซึ่ง แอดก็สร้าง condition ไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเลือกเอา หุ้นที่เป็น Golden Cross นะครับ คือเกิดการตัดเส้นจาก เส้นล่างหรือว่าเส้นของราคาตัดขึ้นโซนด้านบนนะครับ เขาเรียกว่า Golden Cross นะครับ แล้วก็บวกด้วยปริมาณ volume ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งอาจจะ ทำให้ หุ้นที่เราเลือกไปก็คือมีโอกาสที่จะ บวกมากกว่าลบนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า หุ้น อาร์ เอส ไอ นะครับว่ามีตัวไหนที่ ตัด ตัดเส้น สามสิบ ขึ้นไปแล้วก็ volume เข้านะครับ ถ้าดูตอนนี้ก็คือยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปทีละตัว โอ้ มี oversold แล้วก็ High Volume มีไหม อ๋อตัวนี้ไม่มีนะครับถ้า RSI ไม่มีเราก็ยังไม่เข้านะครับ ถ้า ถ้าจะเข้าปกติก็คือมันจะมีอยู่หลายตัวแต่ว่ามันไม่ได้มาพร้อม volume ดังนั้นก็ยังไม่แนะนำครับอาจจะมีการ rebound กลับได้ในช่วงหนึ่งแต่ แต่ยังไม่มีการสนับสนุนจากปริมาณการซื้อขายนะครับก็ข้ามไปก่อนนะครับ ตัดถัดไปก็จะเป็น MACD ตัดขึ้นนะครับแล้วก็มี volume เข้านะครับก็จะมีสแกนได้อยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็น SYNEX นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ SYNEX เป็นยังไงบ้าง โอเค SYNEX ก็จะอยู่ในกลุ่มของกลุ่ม tech นะครับเป็นการเป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ต่างๆนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีแบรนด์ของเขาเหมือนกันนะครับทำพวก อุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เช่นพวก บอร์ดพวกเมาส์อะไรประมาณนี้พวกซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ก็ปรากฏเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ volume ที่เข้ามานะครับก็ เป็นของวันนี้นะครับมี volume เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับวันที่ปิดทำการล่าสุดนะครับ เพิ่มเข้ามา สามจุดแปด เท่าเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราดูสัญญาณเทคนิคกันนะครับ สัญญาณเทคนิค ก็มีการ rebound กลับขึ้นมานะครับ เหมือนแท่งเทียนล่าสุดนะครับจะมีการ ปิดเหนือ เนี่ยนะครับ ปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ เก้าสิบ วันขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านเส้น สามสิบ วัน แล้วก็ ตัว เส้น อี เอ็ม เอ สิบ ก็ยังไม่ได้มีการตัดขึ้นไปนะครับ เอ เอ็ม เอ ก็มีการตัดขึ้นอยู่นะครับแต่ว่า พวกแท่งเทียนพวกอะไรยังยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับ แล้วก็ ดูแล้วยังไม่ได้มีการเบรกแนวต้านต่างๆนะครับ เดี๋ยวขอดู ให้ชัดเจนก่อนนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้เบรกถ้าเบรกจุดนี้ได้ถึงจะน่าเข้านะครับ ที่ประมาณสิบสอง ถ้าเบรกสิบแนวที่สิบสองบาทเนี่ย ก็ถึงจะน่าเข้าแต่ว่าตัวนี้เราก็ เว้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเล็กคอเล็กคอร์ดไว้ก่อนนะครับ SYNEX ครับ แล้วก็ขอ กรองอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมี วาย จี จี นะครับ ซึ่งวันนี้ วาย จี จี ก็บวกได้ สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ วาย จี จี เนี่ยครับ ก็มีการ volume เพิ่มเข้ามา แปด เท่าเลยทีเดียวนะครับ volume เพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะถ้าดูกราฟของวันนี้นะครับ จะมาช่วงท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน อ่ะ นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นกลุ่ม tech เหมือนกันนะครับ เป็นกลุ่มพวก service ที่หรือว่าเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆนะครับ แล้วก็พวก เกี่ยวกับพวกเกม ซอฟต์แวร์ต่างๆด้วยนะครับ เรามาดูสัญญาณเทคนิคกัน สัญญาณเทคนิคก็คือมีการตัดขึ้นของเส้น MACD นะครับ แล้วแต่ว่าเส้น อี เอ็ม เอ ต่างๆยังไม่ได้ตัดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ดูการเบรกแนวต้านก่อนมีไหม อืม การเบรกแนวต้านก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ มันต้องเบรกแนวต้านอยู่ที่ประมาณช่วงนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับ วาย จี จี ถึงวอลลุ่มจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูง แต่ว่าเราก็ เว้นไว้ก่อนนะครับ ไปดูว่ามีตัวอื่นอีกไหม ตัวอื่นจะมีของ True นะครับ เดี๋ยวเขามาดูของ True กัน ของ True นี่ก็มีการวอลลุ่มเพิ่มเข้ามาต่อเนื่องอยู่นะครับ ราคา ปริมาณวอลลุ่มเกิน แสนล้านเนี่ยมาประมาณ สาม วันละนะครับ ก็ราคาแล้วก็บวกราคาบวกตามนะครับ แล้วก็ โอเคมีแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับของ True นะครับ ล่าสุดก็ มีการตัด เส้น สิบ วันนะครับ อี เอ็ม เอ สิบ วันตัดทั้งเส้น สามสิบ แล้วก็เส้น เก้าสิบ ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ รักษาระยะไว้ได้ แท่งเทียนก็จะไม่ค่อยหลุดนะครับ จะหลุดแค่ถึงเส้น อี เอ็ม เอ สามสิบ แล้วก็ดีดกลับได้นะครับ มีช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ RSI ก็ยังไม่ได้สูงมากด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจครับ ตัวนี้ก็ อยู่ในแนวโน้มที่ดีนะครับ ตัวนี้ก็ขอ record ไว้นะครับ True เดี๋ยวตัวนี้ให้ดาวไว้ก่อนนะครับว่า สัญญาณเทคนิคดี แล้วก็ถัดไปจะเป็น บี ซี เอช นะครับ บี ซี เอช นี่ก็จะเป็นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วปริมาณ volume ก็เพิ่มขึ้น สาม วันต่อเนื่องเลย นะครับ อยู่ในกลุ่มช่วงนี้ เกิน สิบสี่ ล้านนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราคาแล้วก็ไปปิดอยู่ที่ราคาสูงสุดของวันเลยนะครับ นะครับ ปิดที่ สิบเก้าจุดหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณเทคนิคกันนะครับ อืม พอมาดูสัญญาณเทคนิคแล้วนะครับ ก็เหมือนเป็นการ rebound ชั่วคราวนะครับ ยัง ยังไม่ได้ถือว่าเป็นขาขึ้น แล้วก็ไม่ได้เบรกแนวต้าน นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ อาจจะยังไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ครับ บี ซี เอช สรุปแล้วก็ MACD ก็ได้แค่สองตัวนะครับ มี SYNEX แล้วก็ True ที่น่าสนใจนะครับ โอเค แล้วก็ตัว อี เอ็ม ซี ก็เป็นหุ้นต่ำบาทนะครับ แล้วก็ ที เอ็ม ซี เนี่ยเหมือนจะเป็นหุ้นเล็กก็ ยังไม่อยากแนะนำในช่วงนี้นะครับผม แล้วก็ MACD ตัดศูนย์ วอลลุ่มเข้านะครับ ก็จะมี กรองได้นะครับ เป็น PTG เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ PTG นะครับ ก็ วอลลุ่มมีการเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ สี่ วันทำการละ นะครับ แล้วก็วันล่าล่าสุดเนี่ย สองวันล่าสุดอยู่ที่ สิบ กว่าล้าน นะครับ วอลลุ่ม ถือว่า วอลลุ่มค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณเทคนิคกันนะครับ ส่วนสัญญาณเทคนิคนะครับ ก็ เส้น อี เอ็ม เอ สิบ วันตัดเส้น สามสิบ วันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่า น่าสนใจ นะครับ แล้วก็มาดูก่อนว่ามีการเบรกแนวต้านไหม ตัวนี้แนวต้านก็ยังไม่ได้เบรกชัดเจนนะครับ ก็ ถ้าจะให้ชัดเจนน่ะต้องให้ผ่านเส้น จุดนี้นะครับ ก็คือที่ประมาณ เก้า บาทนะครับ ถ้าผ่านราคาที่ เก้า บาทได้นะครับ ก็แล้วก็สามารถยืนได้ ก็ถือว่าน่าเข้านะครับ ดังนั้น PTG เราก็ บันทึกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ให้รอเบรกเก้าบาทนะครับ แล้วค่อยเข้านะครับ โอเค ลองดูว่ามีตัวอื่นอีกไหม เอ เอ็ม ซี เดี๋ยวนะครับ เอ เอ็ม ซี อยู่ในกลุ่มเซ็ตเกี่ยวกับศูนย์บริการเหล็กแล้วก็จำหน่ายเหล็กม้วน Asia Metal อ๋อ อันนี้วอลลุ่มค่อนข้างน้อยนะครับ แค่หลักหมื่นหลักแสนก็อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ โอ้ ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ได้แค่ PTG ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันนะครับ แล้วก็ EMA ห้าวันตัด ตัดขึ้น สิบ วันนะครับ แล้วก็ผมกองที่เซตร้อยก่อนนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ตัดเซตร้อยออกก่อน เซตร้อยออกก็จะมี ที โอ จี นะครับ ที โอ จี ในวอลลุ่มน้อย อันนี้เราไม่สนใจนะครับ ข้ามไปก่อน แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ ไอ อาร์ อันนี้ก็วอลลุ่มน้อยเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นกองทรัสนะครับ ถ้าใครชอบเล่นกองทรัสก็เข้าได้นะครับ เพราะว่าปันส่วนใหญ่ปันผลก็ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าแอดขอข้ามไปก่อน แล้วก็จะมี เอส พี ซี นะครับ เอส พี ซี อยู่ในกลุ่มเซ็ตนะครับ เป็นเครือเกี่ยวกับเครือสหพัฒน์นะครับ วอลลุ่ม อ๋อ วอลลุ่มค่อนข้างน้อยมากนะครับ เราไม่สนใจนะครับ แล้วก็ไฮโดรเป็นหุ้นต่ำบาทก็ข้ามไปก่อนนะครับ แล้วเราขอตัดตัวนี้ก่อน โอเค TCAP อันนี้เป็นกลุ่มแบงค์นะครับ เป็นธนาคารธนชาติ วอลลุ่มก็ โอ้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ล้านสี่ หนึ่งล้าน แล้วก็สามล้านสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกัน กราฟนี่เหมือนจะนิ่งมา สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับ อืม เหมือนตัวนี้เป็นเหมือนเป็นแนวต้านเล็กๆนะครับก็ ยังผ่านไม่ได้นะครับ ก็รอจังหวะถ้าเขา เหมือนเขาไม่ได้ไม่ได้หลุดวันนี้เขาก็ราคานี้ก็ไม่ได้หลุดนะครับก็ถือว่า พอประคองได้นะครับราคาอาจจะอยู่ในช่วง ช่วงนี้นะครับสองเส้นเนี่ย สี่สิบเก้าแล้วก็ สี่สิบเก้าจุดสาม ห้า นะครับประมาณเนี้ย ซึ่งถ้าผ่าน สี่สิบเก้าจุดสามห้า ได้นี่ก็คิดว่าน่าจะไปต่อนะครับ แต่ถ้าจะให้ชัวร์นะครับมันต้องผ่าน โลเดิมก่อนนะครับอยู่ที่ช่วงนี้ ห้าสิบจุดหนึ่ง นะครับ ให้ผ่าน ห้าสิบจุดหนึ่ง ก่อนแล้วค่อยเข้านะครับ อันนี้ TCAP อันนี้เราเบรก ห้าสิบจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็สแตนเล่สแตนเล่อ๋อ volume ค่อนข้างน้อยนะครับ เราข้ามไปก่อนแล้วก็ทิป ทิปก็ volume น้อยนะครับก็ ข้ามไปนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น EMA สิบ วันตัดเส้นสามสิบวันนะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่ม เซตร้อยเนี่ย ไม่มีนะครับเราก็ตัดเซตร้อยออกไปก่อนนะครับ ก็จะได้ PTG ซึ่ง PTG เราวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกัน อืม Rising Volume ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวขอเช็ค High Volume High Volume ก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ PTG อืมแล้วก็พัดพัดนี่ Volume ยังไม่เข้านะครับ Volume ยังน้อยอยู่นะครับ เรายังไม่ยุ่งแล้วกันนะครับตัวนี้ ก็ได้แค่ PTG ครับ แล้วก็ต่อไปเป็น อี เอ็ม เอ สามสิบ ตัดเส้น เก้าสิบ นะครับ มีไหมเอ่ย ไม่มีเลย มี ที เอ็ม ไอ กราฟก็ค่อนข้างสวยอยู่ครับ แต่กระโดดกระโดดขึ้นไปละ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็ RSI เนี่ยเกิน เจ็ดสิบ กว่าแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นเล็ก มีโอกาสที่จะ โดนขายทำกำไรนะครับ ก็มีลานนา ลานนานี่วอลลุ่มค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ ข้ามไปก่อนครับ ยังไม่น่าสนใจ เหลือตัวไหนบ้างนะครับอันนี้ อืม หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดหาให้เพิ่มนะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แล้วก็ High Volume นะครับ จะมีอีละ อีละ Capital เกี่ยวกับพวก สถาบันการเงินพวก holding พวกการลงทุนเกี่ยวกับการเงินนะครับ อันนี้ volume ก็เพิ่มเข้ามาหลักล้านเหมือนกันจากหลักพันนะ คนเข้าซื้อค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกราฟกัน อืม ตอนนี้ยังไม่ได้ถือว่ามีการเบรกแนวต้านที่ชัดเจนนะครับ ก็ ยังไม่ได้แนะนำให้เข้า แล้วมีตัวอื่นอีกไหม ไฮโดร ไฮโดรนี้ยังยังไม่เข้าครับ แล้วก็จะมีแกมมี่ โอแกมมี่วันนี้ขึ้นแรงเลยทีเดียวนะครับ เข้ามา สิบห้า ล้านเลย ราคาเพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งร้อยสิบสอง เท่าครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบนี้ RSI มันก็จะเกิน เจ็ดสิบ ไปละนะ นี่ครับ มันค่อนข้างที่จะกระโดดแบบ ปิดไปค่อนข้างสูงครับ ก็ มันเบรกแนวต้านกันก็จริงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าอันตรายอยู่ นะครับ อาจจะขึ้นได้ต่อช่วงหนึ่งแล้วก็โดนขายทำกำไรออกมานะครับ พวก แท่งเทียนยาวๆ แล้วก็มีไส้ยาวๆด้วยนี่ก็อันตรายนะครับ นี่ครับเหมือนโดนลากขึ้นไปแล้วก็โดนขายทำกำไรนะครับ อันนี้เรายังไม่เสี่ยงนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี นะ volume ก็ มีเมื่อวันก่อน เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็ เพิ่มเข้ามาสูงนะครับ แล้วก็มี สิบเอ็ด ล้านนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวรอดูสัญญาณเทคนิคก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นกองทัดของ ดับเบิลยู เอช เอ เหมือนกันนะครับ อืม volume ก็ยังไม่ได้ มากเท่าไหร่นะครับในช่วงท้ายแล้วก็กราฟก็ ยังไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ ขอปล่อยไปก่อนนะครับ โอเคแล้วก็มาสรุปกันเลยนะครับก็คือ ส่วนใหญ่สัญญาณเทคนิคจะไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันลงกันแล้วก็หาหุ้น Golden Cross ได้น้อยนะครับ ต้องรอให้ตลาด มีมีการบวกมากกว่านี้ก่อนนะครับ หุ้น Golden Cross ต่างๆหรือว่า Up เทรน ก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนตัวที่น่าสนใจนะครับก็ จะมี True นะครับที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็แท่งเทียนไม่หลุดเส้น EMA สิบวันนะครับ ถือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมี SYNEX กราฟยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ volume เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็ถ้าจะ เข้าเพื่อเก็งกำไรก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่ออยู่นะครับ ระยะสั้นนะครับ แล้วก็ PTG เนี่ยกราฟก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องรอเบรกราคาเก้าบาทก่อนนะครับ แล้วก็ TCAP เหมือนกันนะครับก็ต้องรอเบรกที่ราคา ห้าสิบจุดหนึ่ง ก่อนว่าถ้าไม่หลุด ห้าสิบจุดหนึ่ง เนี่ยยังไงก็ไปต่อได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ทาง Trading Hero ก็ขอขอบคุณมากนะครับยังไง ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับด้วยการ กดไลค์กดติดตามนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ